ช่วงเริ่มฤดูร้อนของประเทศที่มี 4 ฤดู กลางปี 2557 ผมวางแผนพร้อมเตรียมการเตรียมใจไปสัมผัสกลิ่นอายของเมืองหลวงในประเทศที่ผม คนรู้จักและคนไทยจำนวนไม่น้อย ต่างจิ้มให้เป็นเมืองที่ถ้าได้บินออกนอกประเทศ ก็ขอมาเหยียบแผ่นดินแห่งนี้เป็นที่แรก เมืองที่คนไทยต่างยอมรับว่าเป็นแรงบันดาลใจด้านแฟชั่น ดนตรี ซีรีส์ เครื่องประทินผิว หรือแม้กระทั่งอาหาร เมืองที่มีเสน่ห์ดึงดูดให้ไปเที่ยวได้ทั้งปี ตามไปเที่ยวกับผมในเกาหลีได้ตอนนี้เลยครับ
오늘 뭐 하니? 나 지금 바쁘니? 별일 없으면 오늘 나랑 만나줄래? 할 말이 있어. 뭐 별 얘기는 아닌데 난 너를 좋아하나 봐. 이런 말 나도 처음이야. You're my lady, you're my baby. 정말 나 장난 아냐. 오늘부터 지금부터 내 거 해.
คลองชองเกชอนครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมากันนะฮะคือเขาเล่าว่าแถวเนี้ยสมัยก่อนนะครับเป็นถนนนะฮะแล้วเขาก็ทุบทิ้งหมดเลยด้วยโปรเจกต์ใช้เงินไปประมาณแบบ380 กว่าล้าน US ดอลลาร์นะครับ เมื่อก่อนอาจจะไม่สวยขนาดนี้เป็นลำคลองธรรมดาธรรมดานะครับแต่พอผ่านโปรเจกต์นี้ปุ๊บมันเหมือนพระอาทิตย์ส่องครับทุกอย่างมันดูสวยงามไปหมดนะครับน้ำดูสะอาดสะอ้านเราสามารถเดินได้ทั้งสองฝั่งของคลอง แล้วแต่ละจุดแต่ละโค้งน้ำนะครับจะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าด้านนู้นเนี่ยมีน้ำตกด้วยเดี๋ยวไปดูด้านนู้นดีกว่าครับ มาด้านนี้ครับก็จะเป็นน้ำตกนะฮะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นน้ำตกพร้อมกับคลองนะที่อยู่กลางเมืองจริงๆนะครับรอบๆนี่คือตึก สูงๆตึก skyscraper ตึกระฟ้าทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าไม่น่าเชื่อธรรมชาติแบบนี้ที่เขาอาจจะประดิษฐ์อาจจะสร้างขึ้นมานะครับแต่ว่ามันก็ blend นะครับผสมผสานเข้ากับตัวเมืองได้ดูดีมากๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนเป็นต้นน้ำนะครับที่จะไหลพาเอาน้ำทั้งหมดเนี่ยลงไปที่แม่น้ำฮันครับ คลองชองแกชอนสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้ายองโจแห่งราชวงศ์โชซอนครับอายุเนี่ยเก่าแก่กว่า 600 ปี มีความยาว 5.8 กิโลเมตร แต่เดิมเนี่ยเป็นคลองน้ำเน่าสลัมเพียบเลยครับ รถเนี่ยก็ติดสุดๆ และมีการสร้างทางด่วนทับคลอง จนไม่มีใครอยากจะเดินผ่านเลยทีเดียว
것 같아.
แต่ต่อมาในปี 2003 รัฐบาลได้เริ่มบูรณะคลองใหม่ขึ้นมาครับ โดยมีพ่อค้าแม่ค้า และประชาชนต่อต้านจำนวนมากเลยนะฮะ จนต้องมีการประชุมร่วมกันมากกว่า 4,300 ครั้งทีเดียว แต่โครงการก็เริ่มขึ้นได้ด้วยดี จึงทุ่มงบกว่า 380,000 ล้านวอน หรือคิดเป็นเงินราวๆ 10,000 ล้านบาท ใช้เวลา 2 ปี 3 เดือนด้วยกัน ทุบทางด่วนทิ้ง หรือถนนโดยรอบมากมาย ปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งหมด พัฒนาน้ำจนใสสะอาด กลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสุดฮิตของคนกรุงโซลและนักท่องเที่ยวอย่างเราๆครับ
다가와 망설이지 말고 나 조금
คลองชองแกชอนนับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว
너를 사랑해 baby. 입안에서 바람 맛이 달콤한 아침 새하얀 이불 위로
เวลาใครมาเที่ยวประเทศไหนนะครับแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เรามาเริ่มต้นที่จัตุรัสก็ได้นะครับจัตุรัสนี้มีชื่อว่าควางฮรามุนนั่นเองนะครับที่นี่ก็จะมีอนุสาวรีย์นะครับของกษัตริย์เซจงอยู่ ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ได้ชื่อว่ามีพระปรีชาสามารถมาก รวมถึงฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมีอนุสาวรีย์แม่ทัพลีซุนซินนะครับเป็นแม่ทัพเรือใหญ่เลยนะครับเราจะเดินอ้อมอนุสาวรีย์ลงไปและลงไปในพิพิธภัณฑ์กันน่าตื่นเต้นมากๆครับ
아하 이 거리 위에 우리들 사이에 설레임이 피어올라요.
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับแบ่งออกเป็นส่วนหลักๆ 2 ส่วนด้วยกันครับส่วนแรกคือส่วนของพระมหากษัตริย์เซจงเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยสามารถประดิษฐ์เครื่องดนตรีอะไรได้บ้างนะครับรวมถึงอาวุธต่างๆที่ดูน่ากลัวและดูมีพลานุภาพมากๆเลยหรือจะเป็นตัวอักษรฮังกึลนะครับที่พระองค์ทรงประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับและมีประโยชน์มากๆสำหรับคนเกาหลีในวันนี้ส่วนในฝั่งของแม่ทัพลีซุนซินนะครับนั่นเป็นส่วนหลักที่2เลยก็จะได้เห็นว่าเขาเนี่ยมีการประดิษฐ์เรือรบเต่าขึ้นมาซึ่งเป็นเรือรบที่มีเอาเหล็กเนี่ยมาหุ้มเกราะนะครับเป็นลำแรกของโลกเดี๋ยวจะได้ดูว่าภาพโดยรวมเนี่ยเป็นยังไงกันแน่นะครับ
전화벨 소리 그대인가요? 설탕 한 스푼 담긴 소리 Hello hello 이 거리 위에 나의
นี่ครับก็มีแผนภาพทั้งหมดเลยว่าตัวอักษรฮังกึลเนี่ยถูกประดิษฐ์ขึ้นมาได้อย่างไรเราจะอาจจะสงสัยนะครับว่าตัวอักษรเป็นกลมๆเป็นขีดๆดูน่ารักน่ารักนะครับแล้วใช้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันดูน่ารักไปซะทุกอย่างนะฮะจริงๆแล้วมีการออกแบบมาตามลักษณะการออกเสียงนะครับโดยการมองที่รูปร่างของริมฝีปากแล้วก็รูปร่างของลิ้นนั่นเองทั้งโลกนะครับยอมรับเลยว่าภาษาเกาหลีเนี่ยในตัวอักษรฮังกึลเนี่ยเขาเรียกว่าแปลงไปใช้ในคอมพิวเตอร์นะครับแปลงเป็นดิจิตอลเนี่ยได้ง่ายที่สุดในโลกด้วยนะครับสำหรับภาษาเกาหลีในตัวอักษรฮังกึลแบบนี้
두 볼에 앉은 햇살마저 완벽한 걸요. 새하얗게 춤을 추는 꽃잎을 보 그대와 둘이 걷다 보면 아하 이 거리 위에
ตอนนี้เราอยู่ในเรือรบเต่านะครับที่ผมพูดถึงไปอาจจะเป็นไม้แต่ว่ามีชิ้นส่วนของโลหะ อยู่รอบๆอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาออกแบบได้ดีมากเลยนะครับเอาเรื่องราวของประวัติศาสตร์เอาความเป็นโบราณนะครับผสมผสานเข้ากับการออกแบบสถาปัตยกรรมในยุคใหม่ความเป็นโมเดิร์นนะครับและผสมผสานกันได้ลงตัวมากเลยครับ
꽃잎이 저 높이 날아요. 사랑한다 말하면 난 정말 녹아요. 오늘 같은 바람이 불면 하루 종일 미치겠어. 그대가 아른다른 거려서 그대가 나의 봄이죠.